งามเลิศในปฐพี
ที่งามและในปัตตภีก็คือสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศจังหวัดระนองนะสิไม่ได้งามเพียงแค่รูปกายแต่ยังเก่งและดีและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกด้วย แต่ถ้าหากพวกท่านยังไม่เชื่อข้าจะพาพวกท่านไปดู
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและพี่น้องชาว TO BE ทุกท่านค่ะ พวกเรา
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศจังหวัดระนอง
เอ่ยประธานชมรมค่ะ
อานนท์รองประธานชมรมค่ะ
ดีดีฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
แต่ผู้จัดการศูนย์แทนใจค่ะ
พวกเราเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ 10 ได้จากการเลือกตั้งจากสมาชิก 100%
โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศตระหนักและให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด จึงได้น้อมนำเรื่องของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาศรีวัฒนาพรรณวดี องค์พระโครงการมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน
ส่งผาสแลนเดอร์
โดยได้จัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศเมื่อพุทธศักราช 2558 ดำเนินงานตามคำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งเดียวไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งเดียวไม่พึ่งยาเสพติด โดยเยาวชนเพื่อเยาวชนเด็กนำผู้ใหญ่หนุน ซึ่งเราดำเนินงานมาแล้วเป็นระยะเวลา 10 ปี ช่วงก่อตั้งชมรมเรามีสมาชิกเพียง 40 คน เกิดจากแกนนำที่เกิดใจรักในองค์กร TO BE เราดำเนินงานจากรุ่นสู่รุ่นอย่างต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืน ปัจจุบันเรามีสมาชิกจำนวน 1,365 คน คิดเป็น 100%เต็ม ประกอบด้วยสมาชิกสามัญ 657 คน สมาชิกสมทบ 708 คน
สมาชิกสามัญคือนักเรียนในโรงเรียนทุกคนและในทุกปีเราจะมีการรับสมัครสมาชิกใหม่ตั้งแต่ป .1 ถึงม .3 สมาชิกสมทบคือคณะครู รวมถึงผู้ปกครองนักเรียนครอบครัวละ1คน
ชมรมของเรายึดหลักพหุวัฒนธรรมรับทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาและไม่กำหนดสัญชาติ หนูถือสัญชาติพม่ารับหน้าที่เป็นนักเรียนแกนนำตำแหน่งรองประธานชมรมค่ะ
ขอบคุณชมรม TO BE NUMBER ONE ชมรมของเรามีการดำเนินงานและมีแผนปฏิบัติงานระยะสั้น 1 ปี และระยะยาว 3 ปี ที่สอดคล้องตาม 3 ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 มี 10 กิจกรรม ยุทธศาสตร์ที่ 2 มี 15 กิจกรรม ยุทธศาสตร์ที่ 3 มี 5 กิจกรรม แต่ละกิจกรรมมีการประเมินผลทุกกิจกรรม ซึ่งปีนี้เราดำเนินงานตามแผนระยะเวลาที่ตั้งไว้คิดเป็น 100%
ว้าว กิจกรรมเด่นเน้นความสามัคคี
แต่ละแผนงานโครงการประกอบไปด้วยกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายผู้รับผิดชอบชัดเจน ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศดำเนินงานตามหลัก3ก
กอที่ 1กกรรมการ เราทำงานภายใต้สโลแกนเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
เรากำหนดโครงสร้างและหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน คณะกรรมการของเราครอบคลุมทั้งองค์กรและชุมชน โดยแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายได้แก่ 1 คณะกรรมการที่ปรึกษาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนายสุพจน์ภูติเกียรติขจร เป็นประธานที่ปรึกษาของชมรมและมีผู้ใหญ่ใจดีจากหน่วยงานต่างๆ มาเป็นที่ปรึกษา 2 คณะกรรมการการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายกิจกรรม ประชาสัมพันธ์สอดส่องดูแล และรับเรื่องราวร้องทุกข์ พวกเราเป็นคณะกรรมการที่เกิดจากการเลือกตั้งจากสมาชิกทุกคนในโรงเรียน มีวาระการรวมกันถึง1ปี มีการประชุมร่วมมือกันเดือนละ 1 ครั้งในปี 2568 มีการประชุมเกิดขึ้นแล้ว 4 ครั้ง เพื่อร่วมกันจัดทำแผนยุทธศาสตร์ 1 ปีและ 3 ปีมีโรดแมพขึ้นสู่ยอดเพชร
ห้ามขาดห้ามสายห้ามลา
กอที่ 2กองทุน ปัจจุบันกองทุนของเรามีเงินหมุนเวียนจำนวน 33,190 บาท
โห ถือเงินเยอะขนาดนี้ คอร์รัปชันปะคะเนี่ย
ไม่มีแน่นอน เรามีบัญชีรับบริจาคที่เป็นปัจจุบันตรวจสอบได้มีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนจำนวน2ใน3ของกรรมการตรวจสอบได้โปร่งใสจ้า มีแหล่งที่มาแบ่งเป็น3ส่วนดังนี้ 1. งบจากสถานศึกษา 2. งบจากหน่วยงานภายนอก 3. งบจากการระดมทุนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรม อาทิเสื้อชมรมและผลิตภัณฑ์ต่างๆจากร้านค้า TO BE เราเปิดโอกาสให้กับสมาชิกได้หารายได้จากเก็บ 20% เข้ากองทุน
ชมรมมีเงินเก็บ สมาชิกมีเงินจ่ายก่อนที่ 3 กิจกรรมชมรมมีการบริหารงานโดยใช้กลยุทธ์ BKN Model ขับเคลื่อนกิจกรรมและดำเนินกิจกรรมภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราเชื่อว่า
ค่านิยมเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
เราได้มีการจัดการตามความนิยมและความต้องการของสมาชิกคือ 1 เราได้กำหนดวัน TO BE ของชมรมและสมาชิกทุกคนร่วมสวมเสื้อประจำชมรมทุกวันพฤหัสบดี และด้วยความของการทำความดีคือ สมาชิกทุกคนร่วมสวมเสื้อ TO BE ปฏิบัติงาน 2 จัดมหกรรมรวมพลคน TO BE ของนิเวศเพื่อเปิดพื้นที่เชิงบวกเปิดโอกาสสมาชิกได้กล้าแสดงออก 3 เรามีการรณรงค์ทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษากิจกรรมแดนเซอร์วัยใสต้านภัยยาเสพติด 4 เรามีการกิจกรรมที่ปรับเปลี่ยนค่านิยมของสมาชิกเป็นคนเก่งคนดีด้วยกิจกรรมเสียงตามสายใจ TO BE
คุณขอมาเราจัดให้
5ร่วมจัดรายการวิทยุกับอสมทระนอง FM 100.5 เมกะเฮิรตซ์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมชมรม
6 กิจกรรมสวัสดี TO BE สัญจรเดินรณรงค์การจัดกิจกรรมของชมรมในชุมชน 7 กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด อาทิรักบี้เปตองและแบดมินตัน 8 ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน
อย่าลืมไปกดถูกใจและติดตามด้วยนะคะ
9 สมาชิกแกนนำจำนวน1คนเข้าร่วมการคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1 พบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจ 100% และยังส่งผลให้สมาชิกครอบคลุมทั้งโรงเรียนและร้อย
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ทางชมรมได้จัดกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสมาชิกด้วยการจัดค่ายการนำคนดี TO BE วัยใสจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้อาทิเช่น กิจกรรมรู้ทันเรื่องเพศ กิจกรรมอบรมการให้คำปรึกษา กิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ กิจกรรมจิตอาสาฮีโร่แชร์แบ่งปันฝัน ผลลัพธ์ที่ได้สมาชิกและแกนนำได้แสดงศักยภาพของตัวเอง ฝึกการทำงานเป็นทีม มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีภาวะผู้นำมีทักษะการให้คำปรึกษาและเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ
ชมรมของเรายังมีการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ที่ดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ มีการบริการให้คำปรึกษาดีๆ พี่ช่วยน้องแก้ปัญหาให้กับสมาชิกผ่านช่องทางไลน์และ Facebook Fanpage ของชมรม มีกล่องรับคำปรึกษา Care Share Box มีการบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานแบบ PDCA ของดีของแท้เยี่ยมจริงๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเด่นเช่นกิจกรรม Good Shape ควบคุมน้ำหนักของสมาชิกและอาสาสมัครศูนย์เพื่อนใจ และจัดกิจกรรมสร้างสุขเสริมทักษะเชิงสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นร้อง
เล่น
เต้น
รำและจัดกิจกรรมเกมไทยสร้างสุขพัฒนา EQ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งเวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 50 นาที
สำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้น เราได้บริการร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในปี 2568 เราคัดกรองครบ 100% และตรวจพบนักเรียนติดสารเสพติดบุหรี่โรงแรมจำนวน1ราย ได้ส่งเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลระนอง เมื่อครบตามโปรแกรมนักเรียนไม่กลับมาสูบซ้ำและกลับมาเรียนต่ออย่างมีความสุข ทางชมรมได้เชิญวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่น้องๆภายในชมรม จากการสำรวจความพึงพอใจของสมาชิกตามหลักยุทธศาสตร์ที่ 2 พบว่าสมาชิกมีความพึงพอใจระดับดีเยี่ยม จากการดำเนินงานตามหลักยุทธศาสตร์ที่ 2 พบว่าปัจจุบันไม่ตรวจพบสารเสพติดเลยค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพวกเราเชื่อว่าการส่งต่อคือการสร้างเครือข่ายที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เราได้สร้างแกนนำทุกระดับชั้นทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน 1 จากกิจกรรมฟันเฟืองรุ่นใหม่หัวใจ TO BE อบรมพัฒนาศักยภาพให้แก่แกนนำในโรงเรียน และส่งสมาชิกเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพระดับจังหวัด 2 เป็นวิทยากรร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดระนอง 3 จัดพิธีลงนาม MOU ร่วมเป็นเครือข่ายภายในจังหวัดจำนวนครั้ง
4. จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายภายในจังหวัดจำนวน 2 ครั้ง 5. สนับสนุนการจัดตั้งเครือข่ายใหม่ให้แก่โรงเรียนภายในเขตเทศบาลเมืองระนอง เช่น โรงเรียนเทศบาลวัดบรรทาราม โรงเรียนสตรีระนอง โรงเรียนพิชัยรัตนาขาและโรงเรียนหมินซิน 6. เป็นพี่เลี้ยงการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ให้แก่โรงเรียนเทศบาลวัดบรรทาราม 7. นอกจากนี้ชมรมของเรายังได้ไปศึกษาดูงานและเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายต่างจังหวัด เพื่อนำมาเป็นต้นแบบในการทำงานจำนวน 2 ชมรมคือ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา และชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี7 8สนับสนุนเครือข่ายในการเข้าร่วมประกวดระดับภาคใต้7หน่วยงานดังนี้3ชุมชน2โรงเรียน1สถานพินิจ1สำนักงานคุมประพฤติ
จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 3 พบว่าสามารถปฏิบัติตามแผนได้ร้อยละร้อยเครือข่ายที่สนับสนุนสามารถจัดตั้งชมรมและส่งเข้าประกวดระดับภาคได้ ปังจริง จากการดำเนินงานตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา การดำเนินงานกิจกรรมตอบสนองต่อ 3 ยุทธศาสตร์สรุปผลได้ 5 ดี คือ สมาชิกดี ชมรมดี โรงเรียนดี ชุมชนดี และจังหวัดดี แต่ถึงกระนั้นเรายังคงมีแผนงานที่เข้มแข็งขึ้นในทุกมิติ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับเงินปี 2570 ต้นแบบระดับทองปี 2574 ต้นแบบระดับเพชรปี 2579 และยอดเพชรปี 2587
ปัจจัยสู่ความสำเร็จชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศขอขอบพระคุณพลังที่เปี่ยมล้นของผู้ใหญ่หัวใจ TO BE นำทีมโดย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง ท่านนายกเทศมนตรีเมืองระนอง ผู้อำนวยการผู้ปกครองตลอดจนเครือข่ายที่ให้การทำงาน ให้คำแนะนำให้กำลังใจให้งบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆ ชมรมของเราขอขอบคุณค่ะ
ตัวชี้วัดความสำเร็จของชมรมสมาชิกของชมรมเป็นตัวแทนจังหวัดระนองเข้าร่วมทำการแสดงประเภทจังหวัด TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศจำนวน 2 ปีซ้อน โรงเรียนของเราได้รางวัลหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนโครงการ TO BE NUMBER ONE ชมรมของเราได้รางวัลหน่วยงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดระนองคุณครูที่ปรึกษาได้รางวัลบุคคลดีเด่นโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดระนองดิฉันเด็กหญิงพจมานบุญตุ้นได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดระนอง
ดิฉันเด็กหญิงยาดินาพกรหนึ่งในแกนนำ TO BE NUMBER ONE ได้รับโล่เกียรติคุณในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 จากท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศได้รับรางวัลหน่วยงานที่ขับเคลื่อนวันเด็กวิถีใหม่ไร้อบายมุขสุขได้ด้วยการแบ่งปันปีที่ 1 สมาชิกแกนนำใช้ทักษะและประสบการณ์ในการเข้าศึกษาต่อได้อย่างต่อเนื่อง
พวกเราพลังเล็กๆพลังที่ทำงาน พวกเรามีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานสนองพระปณิธานขององค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE
ด้วยใจรักภักดีมีมากล้น
เขานิเวศทุกคนสัญญาว่า
จะเป็นคนเก่งดีที่พัฒนา
เขาเจ้าฟ้ายืนยงสมพระเจริญ
We are
We are
We are TO BE
to be
TO BE NUMBER ONE
NUMBER ONE โรงเรียน
number one โรงเรียน
โรงเรียนเทศบาล
เทศบาล
เทศบาลบ้านเขา
บ้านเขา
บ้านเขานิเวศ
นิเวศ
นิเวศ
และนี่ก็คือเรื่องราวของคนเก่งและดี To be number one โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศจังหวัดระนอง หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับเรื่องราวในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณผู้นำเสนอจากโรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศจังหวัดระนองนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงานของ